ถึงแม้ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดเผยรายชื่อจากเอกสารปานามาเปเปอร์ซึ่งได้เรียกความฮือฮาไปทั่วโลกมาแล้วนะครับแต่เพิ่งจะเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองที่เครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติหรือว่า ไอ ซี ไอ เจ ได้เปิดให้คนทั่วโลกสามารถที่จะเข้าไปถึงฐานข้อมูลได้ผ่านระบบออนไลน์ซึ่งก็มีรายชื่อของบริษัทนอกอาณาเขตแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องกว่า สองแสน ชื่อเพื่อหวังให้ข้อมูลนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนต่อไปว่ารายชื่อบริษัทเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับการเลี่ยงภาษีหรือไม่โดยมีการปรากฏชื่อของนักแสดงชาวอังกฤษอย่างเอมม่า วัตสันที่สร้างชื่อจากภาพยนตร์แฮร์รี่ พอตเตอร์รวมอยู่ด้วยไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
The eighth of March.
ขณะที่อีกหนึ่งรายชื่อที่มีการเปิดเผยล่าสุดจากฐานข้อมูลเอกสารลับปานามา คือชื่อของเอมม่า วัตสัน นักแสดงชาวอังกฤษที่สร้างชื่อจากภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ โดยมีชื่อเป็นหนึ่งในผู้เปิดบริษัทนอกอาณาเขตบนหมู่เกาะบริติชเวอร์จิน ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของวสันต์ระบุว่ามีการเปิดบริษัทดังกล่าวจริง แต่เป็นไปเพื่อปกป้องตัวตนและความปลอดภัยของเธอเอง ไม่เกี่ยวข้องกับการเลี่ยงภาษี เนื่องจากบริษัทในอังกฤษต้องเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นต่อสาธารณะ ซึ่งอาจจะกระทบต่อความปลอดภัยส่วนตัวของนักแสดงสาวได้ สำหรับข้อมูลล่าสุดของเอกสารลับปานามา ที่ ไอ ซี ไอ เจ นำขึ้นสู่ฐานข้อมูลออนไลน์ให้สืบค้นได้นั้น ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทรัพย์สินอื่นๆ โดย ไอ ซี ไอ เจ ระบุว่าข้อมูลที่ถูกเลือกเปิดเผยนี้ เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ และหวังให้เกิดการติดตามสืบสวนความเชื่อมโยงเหล่านี้เพื่อตรวจสอบความโปร่งใสต่อไป แม้ผลการสอบสวนทางกฎหมายจะยังไม่ชัดเจน ว่าบุคคลที่มีชื่อในเอกสารลับปานามา มีความผิดหรือเกี่ยวข้องกับการเลี่ยงภาษีหรือไม่ แต่ก็ยากสำหรับผู้มีชื่อในเอกสารลับดังกล่าว ที่จะหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์กดดันจากสังคม เช่นนายกรัฐมนตรีซิกมุนดูกุลล็อกสันของไอซ์แลนด์ที่ต้องลงจากตำแหน่ง ส่วนนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษก็ต้องเผชิญแรงกดดันให้ลาออกหลังพบชื่อบิดาผู้ล่วงลับของเขาในเอกสารลับปานามา ล่าสุดนักเศรษฐศาสตร์ สามร้อย คนจาก สามสิบ ประเทศ ออกจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องผู้นำโลก จัดการยุติแหล่งหลบเลี่ยงภาษีที่มีอยู่ในประเทศหรือดินแดนต่างๆ โดยชี้ว่าการมีอยู่ของแหล่งหลบเลี่ยงภาษี ให้ประโยชน์เฉพาะคนรวยและบริษัทข้ามชาติ รวมถึงยังกระตุ้นให้เกิดความไม่เท่าเทียมขณะที่จอห์นโดบุคคลนิรนามผู้เปิดโปงเอกสารลับปานามา ออกแถลงการระบุถึงแรงจูงใจในการเปิดโปงเป็นครั้งแรก โดยบอกว่าปัญหาความไม่เท่าเทียมทางรายได้ที่เกิดจากการทุจริต เป็นแรงจูงใจสำคัญ พร้อมย้ำว่าตัวเองไม่ได้เป็นสายลับขององค์กรหรือรัฐบาลใด ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน